ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกัปตัน 007 จิงวู
ดีท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเกม
ว้าว วันนี้เราอยู่ในเกม
Roblox
Roblox Map Dead Rails ที่ทุกคนชื่นชอบและก็รักมากว้าว
เดเรีย เดเรีย เป็น แก่
วันนี้ภารกิจของผมก็คือ ผมจะไปพิชิตธนาคารสักหลังหนึ่งในหมู่บ้าน 7,000 เมตร แต่ผมไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับ
ผมน่าจะ
อันนี้เราไปลุยกันดีกว่า ถ้าว่าใครอยากเล่นกับผมเนี่ย สามารถกดติดตาม
ก็
แล้วก็กดกระดิ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืม ผมจะทิ้งชื่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ
แต่น่าจะไม่ได้ผ่าน
โอเค เริ่มมาด้วยว่าผมจะไป
ไม่ค่อยได้เลย
ซื้อถ่านแล้วก็จะไป
เพิ่งเก็บ ช่องแต่ว่าตาย
หมู่บ้าน ยาวๆเลยโดยไม่ใช้ปืนอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย
เพราะว่าโดนหมด เมื่อวันไป
แต่ว่าผมไม่รู้จะไปถึงไหมนะ เพราะว่ามันยากมากเลยเนี่ย เพราะปกติถ้าจะไปหมู่บ้านอ่ะ มันต้องใช้ปืนใช่ไหมอันนี้ผมไม่ใช้ปืนอะไรเลยเว้ย
นี่
ถ้าเกิดเจอโจรขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ยุ่งนะ ไปก่อนเลยอ่ะ โจรอ่ะ
ถ้าว่าผม
ไม่มีปืน <laughs> ถ้าเกิดเจอโจรเนี่ย
คนติดตามแล้วผมก็จะ
โอ้ย สวยแน่ๆ
เล่นเกมเดเตียไม่ก็อะไรคอร์โอเวอร์
หลังจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรแล้วนะ เพราะว่าผมอ่ะเจ็บคออยู่ช่วงนี้
อนาคตอาจจะเปิดช่อง
เดี๋ยวผมจะใส่เพลงไว้ให้นะ
ที่ ยังไม่ถึงแค่นั้น
ทุกคนอย่าลืม
ยังอ่อนถอยอยู่
ว่า ต้องกดติดตามด้วยนะจ๊ะ จุ๊บมั่ว
ชื่อ Roblox
ลาไปละ
หน่อย
บาย
เราไปเก็บไว้ซื้อของอีกกว่า
เอาเสิร์ฟ จนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้สอจอก๊อฟ
ใครที
จัดให้
่ เป็นผู้ติดตามใหม่ๆครับผมจะสุ่มแจก
สารวัตรแจ๊ดตามไป
ไอ้ผมในไอ้ที่เป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่น
ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกลเธอจะไปที่ใดมาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจ
อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอก จะเป็นสีอะไรผม
แค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์บึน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 น้องซ้อนพี่เปีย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 บึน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 น้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้อง
เยอะ เรียกเลยว่าผม อย่าลืมกด ดูชื่อ ผมด้วยนะ ดูผม แล้วก็ ใครที่ว่าเล่นผ่านแล้วอยากเล่นอยากมาเล่นกับผม
เรียกพี่แวบเรียกพี่วิธีไบเกอร์ตามพัดแว้นเป็นยิ่งกว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใช่ไรเดอร์อยากขับตามกูเดี๋ยวเห็นไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์
มาช่วยแบกผมหน่อยก็ได้นะ เล่นคนเดียวไม่ไหว
ที่จริงจะเอาเป็นไฮไลเดอร์นะแต่ว่าอยากทำเดทให้มันเสร็จเร็วๆด้วย
เจอกูได้เพราะกับปั๊มแรมโบ้เสียงท่อกูยังกับปืนแรมโบ้ชุดนักของกูอยู่ปั๊มเอ็กโซเด็กเราเย็ดโนเทสโกโลตัสถ้าเธออยากซิ่งเธออย่าลืมโปรนัทเบิร์นยาวรอบเธอให้ไปรู้โปรนัทโนสนโนแค่โนเบโนคลัสอยากรู้ว่าชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกลเธอจะไปที่ใดมาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์บึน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 น้องซ้อนพี่เปีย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 บึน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 น้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่แกน้องแรงเทพเจ็ดลูกหกเจ็ดนี่สี่วาวแยกชักเจ็ดล้ออาร์กอนปิดสุดกรอบน้องซ้อนป่ะเว้แม่บ้านไม่โครงไก่อะไรใส่สุดส่งสุลต่านกันสะบัดแม่งนี่เซี่ยวชกแกดำตึกจัดเปล่าน้องสาวหน้าพี่ไม่รอแต่ท่อพี่โคตรดังกอดแน่นๆนะน้องไม่ผิดหวังหมอบตัดโต้ลงขาพี่หนีบถังเป้าน้องติดบอลลงน้องติดหลังชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกล
เดทสั้น ไม่รู้จะไหวไหม เพราะ ปกติผมจะไปตายตอน 35,000 เมตรประจำเลย มีเป็นตอน มันมีแถวๆนั้นมันมีหมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านใหญ่บางทีผมโดนป้อน นี่ไง เจอ เออจะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ไปดีกว่า สู้มันหน่อยก็ได้ เพราะว่าถ้าสู้ไปอย่างนั้น เพราะว่าพรุ่งนี้เขาอัปเดตยูทูบเบอร์เนี่ย เห็นหน้าปกข้างล่างอ่ะมันมีสายเตอร์ตัวเบิ่มๆอ่ะ ผมว่านะ ถ้ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาน่าจะเรียกว่า สายโปรตีนอ่ะ ตัวใหญ่ ทุกคนว่ามันจะเป็นกิจกรรมยังไง คอมเมนต์มาหน่อยแต่ ของผมน่าจะเป็นกิจกรรมที่ว่า มันจะมีแบบ พวกของมาให้ ไอ้เคสอะไรแบบนี้แล้วก็ไปรับของ แล้วก็จะมี มินิเกมให้ไปสู้กับบอสอะไรประมาณนี้
สัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
พูดมากทำเพลง เราไปเล่นกันดีกว่า
จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าไอ้เมื่อวานผมเล่นมันก็จบชนะนะใช้เป็นรถเกวียนอะที่ว่าทำบัคบินอะ
จะพาไปฟินจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องบังตาคอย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 พี่ขับมา
เพื่อนแต่ว่าเพื่อนตายก่อน ทีนี้ผมจะไปยิงโจรให้หมดแต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีปืน ทีนี้โดนหมดเลย
น้องซ้อนพี่เบียร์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 เบิ้ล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 
ตอนนี้เราก็จะ ก็ถาม
ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดมาไกลไกลเธอจะไปที่ใดมาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจ
ทุกคนว่าผมจะรอดไหมหมู่บ้านแรก ภารกิจของเราแค่คลิปนี้ถ้าได้สำเร็จ ปล้นธนาคารเสร็จเลยสตรีม ปิดคลิปเลยแต่ถ้าตายอ่ะ
ตอนนี้เราก็จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมอ่ะ
คลิปนี้
ตอนที่ผมบอกไว้อ่ะ เจ็บคอ เมื่อวานผมไปเล่นเกมมาทีนี้ตะโกนเจ็บคอเลย
เทีย
เฮ้ย ซอมบี้มาต้อนรับถึงหน้าเลย อุ้ย มันจะกระโดดขึ้นมา เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น
เนี่ยคือเล็ง
ผมยังงงอยู่เลยว่าเกมนี้มันฟิสิกส์ยังไงวะ แค่อยู่ใกล้ๆกับรถไฟแล้วก็ตีอ่ะ มันก็เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมา
โอ้มันก็
ทุกคนระวังนะ ถ้าว่ามันมาใกล้ๆแบบนี้เราจะตื่นตระหนก ไม่งั้นมันจะ jump scare เรา
เดี๋ยวผมต้องเอาการ
ผมต้องเอาไว้กันก่อนนะ
ก่อน
เสี่ยวว่ามันจะกระโดดขึ้นมา มันจะมีบั๊กแบบว่าเวลาตีอ่ะ มันล้มแล้วทีนี้มันก็จะกระโดดขึ้นมาอีก เออ วิ่งไปไหน มันวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน โอ้ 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 อยู่ โอ้ อยู่นี่ นึกว่ามันจะวิ่งขึ้นมา
ตีไป 3.1
ผมว่าผมต้องรอกลางคืนอ่ะ
แต่
ไม่ไหวแน่
ได้อยู่
ซอมบี้เมืองนี้เยอะ ถึงจะเป็นเมืองเล็กมันก็เยอะอะ
ถ้าถึงตอนกลางคืนผมจะไปที่ ไอโบสถ์
แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ปิดมาของคนเรื่องรอก่อนเดี๋ยวตอนนี้กินเยอะ
ทุกคนอย่าเพิ่งว่าผมอ่อนนะ ผมไม่ได้อ่อนขนาดนั้น แต่ก็เพราะว่ามันไม่มีปืนอ่ะ
ไม่ต้อง
ผมอาจจะอ่อนตามที่ท่านผู้ชมว่าก็ได้
ที่เตียงมันแรง
แต่ยังไงผมก็ต้องทำได้แหละ เพื่อผู้ดูที่น่ารักของผม
ถ้าคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นเพื่อน
แต่ก็ยังงงอยู่นะ
ใน Roblox เนี่ย
ว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กไอ้ที่ว่าแบบไอ้นั่งรถไฟเนี่ย
ผมจะตี อย่าลืมกดติดตาม
มัน
กดกระดิ่งเพื่อ
จะลุกขึ้นออกเองอ่ะ บางทีอ่ะ
คลิปใหม่ๆ
มันจะตกรถด้วยไง บางทีเวลาผมนั่งรถไฟอยู่ดีมันตกรถ
เป็นคลิปใหม่ๆผมจะพยายามทำให้
แล้วก็เพื่อนผมอ่ะมันไหลลงรถเลยเว้ย
ก็ด้วย มีคนสนับสนุนด้วยด้วย
ถ้าว่าไม่มีอะไรมากั้นน่ะตกรถแน่นอนอ่ะ โอ้ยซอมบี้มาเยอะนะเนี่ย ปิดปิดปิดโอ้ขึ้นไปดิ เออปิด ไปไหนวะ
ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วย
ไปไหนวะ
มัน
นี่ผมต้องรอกลางคืนนะเพราะว่ารอกลางคืนมันจะง่ายกว่า
ที่บ้านใครที่ว่าฝนตกหนักๆหรือว่า
แต่อาจจะมืดนิดนึงนะ เพราะว่าผม
ที่บ้านใคร
ไอเปิดแสง
แต่ว่าเนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่
มืดแล้วมาเลยนี่คือซอมบี้คือซอมบี้ชิวๆขอให้ชิวตามที่ปากพูดเถอะ <laughs> โอ้ซอมบี้หลบหลีกไปที่ใกล้หลบหลีกไปที่ใกล้ โอ้มาเยอะมาเยอะข้างในก็มี
ไม่
โอ้ย
โอ้เด็ด
เลือดผมอ่ะมันถึกอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามาเยอะขนาดนี้ก็ตายได้เหมือนกันนะ
อนุญาตเปิด
โอ้ยเดี๋ยวเปิดแสงก่อนนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ได้แล้ว
แต่ว่า ตี
ผมต้องรีบเดินไปถ้าไม่รีบเดินไปซอมบี้พวกนี้ตามมาแน่โอ้ แล้วแม่งมันดักหน้าจะเข้าได้ไงวะ ล่อมันก็ออกมาก่อน
เมื่อกี้
ยังไงผมก็ต้องชนะยังไงผมก็ต้องทำได้อะใช่ไหมท่านผู้ชม ใช่ไหม
ลืมซื้อ
<laughs>
ตี
ต้องล่อมาตีก่อนอ่ะว่าเออ เฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะน่ะขึ้นมาได้ไงวะ โอ้เกือบเกือบเกือบ ผมขอถามท่านผู้ชมสักนิดนึงคือว่า ถ้าว่าเกิดว่าผมอ่ะได้ไป
You know
ทำคลิปใหญ่ๆสักคลิปหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมจะมาดูเยอะไหมเพราะว่าคลิปนี้ผมดูทรงว่าผมไม่ค่อยรอดแน่ ผมอยากทำคลิปแบบใหญ่ๆให้ทุกท่านผู้ชมดูตลกเป็นขวัญตา แต่ไม่รู้จะทำได้ไหมเพราะว่าผมก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เฉยๆ แต่ผมก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อจะก้าวไปถึง10 ล้าน sub ผมรู้แหละว่าความฝันมันใหญ่แต่ว่า ผมรู้แหละความฝันมันใหญ่แต่ว่าผมก็อยากทำอ่ะเพราะว่า ผม มันเป็นความรักส่วนหนึ่งอ่ะมันกระเด็นไปไหนอ๋ออยู่นี่มันเป็นความรักส่วนหนึ่งที่ว่าผมอยากทำมาตั้งนานแล้วอะแต่ว่า ทำไม่ได้อ่ะความสามารถมันไม่ดีอ่ะ แล้วก็ผมไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าทำด้วยแต่ว่าในวันนี้
เห็น แล้ว อยู่แต่คอม
ผมได้มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาสนับสนุนเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยคือผิด ผมเล่าถึงไหนนะคือว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนับสนุนผมอ่ะเขาเป็นคนที่ดีกับผมมากเลย แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับผมนานแล้วไงเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์10 ล้าน sub แต่ตอนนี้เขาแยกทางกับผมแล้วเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วคิดถึงเขามากเลย แต่ว่าสักวันผมว่าก็คงได้เจอเขาแหละเอาเช้าแล้วเดี๋ยวน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าไหนว่าน้ำยาศักดิ์สิทธิ์อุ้ยอยู่นี่เก็บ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 อุ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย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 แหลกแหลก เกือบตายท่านผู้ชมผมเกือบตาย ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ โอ้ย มันมาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้ โอ้ มันขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมตาย ผมทำไม่สำเร็จอ่ะ
ที่ไหนก็ได้
ผมต้องไปฝึกฝีมือมาใหม่ละ
ค่อยไปเอา
โอ้ย
คอมเมนต์
เสียดายจัง
สำหรับวันนี้
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมเอาใหม่ได้ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อน เจอกันคลิปใหม่